ได้เห็ดแล้ว มาหากินใบไม้ใบไหลประทานนี่ กินใบไม้ใบไหลบ่พอ กินฮอดหมาน้อย อุ้ย คือลมดีแท้บ่มีเห็ดบ่ ต้องซุ่มกว่านี้แม่นบ่ โอ้ย ยุงแบบหลายเลย เกือบแม่นเด็กน้อยมานำ ถ้าอันก็สินั่งถ่ายอยู่รถ
เสียงออกประจำนะเสียงหน่อย
ทางเที่ยงน้อยนี่บ่
นี่แหละคือ คือของดำ
มันมันยังบ่ซุ่มเนาะ
ว่าถึงนี้ตัวก็ได้
เดี๋ยว
อันนี้เบิ่งเลย
ยายขอน ทำอะไร หากินหมาหน่อยบ่บานนี่ โพดโพ ฮะ
มาหน่อยไหม
บ่ ใต้เถียงกันบ่
นี่นี่
เมืองใต้เถียงมูลเบิดน่ะหมานอนบ่
โอ้ยพี่มันออกแถว เดี๋ยวมันออก
คือมีแต่ขยะแท้
โอ้ย
ฮะ
รถเก๋ง ต้นนั้นเขามาเสียฟังไงของอาจนี่
ที่เสียไปอยู่เนี่ยตัวแถวนี้ตัว
โอ้ยผัวอยากหมาหน่อย ตะลี่โตนสัตว์แลนสวดสวดอยู่กับบ่กิน
มันคนละหมา
นี่อยู่นี่เป็นเครืออยู่นี่
หมาตัวนี้มันเป็นเชื้อ แบบธรรมชาติ
โอ้
เกียดเป็นปล่อย
ยุงยุงยุง ได้จักโตละ
ไอ้เชี่ยเดี๋ยว
มันก็จะดับไปนำตัว
บอมันอยู่ปงไหม มันจะถึงไหมอยู่แต่ว่า ถ้าไปก็ถือ เวลาเยอะประมาณแถวนี้นะครับมันจะมี สองสามปี
แลนสวดสวดวังหันคือบ่เอาค่ะ
นะ
แลนสวดสวดวังหันคือบ่เอาค่ะ
ตัวนั้นมัน เรียนได้ไม่ที่
เอาก็บ่ได้ย่างเลาะหาคือนี่ตัวล่ะ
ใช่แต่ก็อยากกัดกินข้อมัน
ก็อ้อมโลดตัว
งามวัดวัดอยู่แล้ว พี่น้องเคยกินอยู่บ่เนี่ย ไปใต้แดนครับสุแล้ว
แม่เห็นหุงอยู่บ่
ฮะ
เห็นหุงอยู่บ่
ไม่เห็นแล้วบ่มีให้
ซิ่งเหล่าไหม
เรื่องเราวิ่ง เราก็โดน
ไหนดูสิ
เราก็โดน
เอาที่ละนั่นมันหยอดมันงามเลยนั่น เอาใบมันมาดู
นี่ครับ เขี่ยมมาหน่อย
ใบมันตัวนั้นมันเป็นเครือ
มาหน่อยครับ
อืม
นี่ถ้ากระโดนครับ
อืมเอากินเบิ่งแซ่บบ่เออ
โอ้ย อืม
เป็นไตเป็นไตตายซะเนาะมันฝาด
อืม
อืมอ่ะ
เย็ดเบิดเลยครับ
เศร้าหยุ่มเศร้าใหญ่ไปแล้วบัด
แซ่บครับแซ่บแซ่บแซ่บ ธรรมศาสตร์ฮะ โอ้ย ยำมัน
ซีมึงดูนั่นอยู่ในกระป๋องนั่น
ว้ายกี่ยางมันขึ้นได้บ่
อ้าว เศร้าหยังก็ซีมเบิดเนาะ ก็ตายกู <laughs> เอาล่ะบ่มีก็เมื่อเถอะ ยุ่ง
มันหลายอยู่ ย่างมาถึงมอง น้ำไม่อีกครับเจ้าอยู่พ่อครับ ตัวนี้แค่ ผิวๆครับ เอาเบิ้งให้เบิ้งให้เพื่อนเบิ้งต้นยาง
โอ้
นี่ครับต้นยางครับ
ยอย่างก็สูงคักเถอะนะ
เจ็ดปีแล้วครับเป็นต้นยางตัวนี้ อ่าเบิ้งเนี่ยเนี่ยยางครับกรีดยาง โฆษณาครับนี่ครับมาห่างพี่ครับห่างพี่ นี่ครับ สองมือได้กรีดสองมือ
ไผกรีด
เนี่ยยางครับ
ไผกรีดคะ
กรีดมากได้สองมือครับได้ได้ซ้ำนี่ครับพี่น้องเอ้ยลองเบิ้งสุดละ เล็กดีบ่ดีผม
มื้อนี้ข้อยสิเป็นไข้เลือดออก ยุ่งหลาย โอ้ย
ก็อยังให้มันกัดติล่ะ งานน้ำใจเดี๋ยวครับ มันจะปล่อยอะไรกันเอ้ย
ได้ผัวกับผัวขี้เหล้าผัวขี้เหล้าเว้าแฮงเป็นตาย้าน
เดี๋ยวล่ะ
มีรถกับจักรยานห้างคันห่างๆโซ่ตกดูดู มีหมู่กับหมู่ หมู่หยังวะ
คือเรา
หมู่ขี้เหล้า
โอ้แห้งจะไปย่าง
หมู่ขี้เหล้าเว้าแฮงเกือบแต่ตะเคียด มีซ้ำก็ซ้ำก้นหัวก็แพงไว้ตัว ไว้ใส่ของหวาน
เห็นอยู่บ่ครับ
มีหมาก็หมาขี้เหี้ยน หมาขี้เหี้ยน มันบ่เห่าบ่หอน มีบอนก็บอนขาดขาด บอนขาดขาดนุ่นโจโก้ เจ้าอยากเถอะเฒ่าไปกินเห็ดปวกปะ
มันจะก่อย
สามใบก็ยองอิ่มตัว
มากินกับเพิ่น นี่ละอีพ่นนี่ละ
ตอนนี้คือหาใบหมาน้อยนะจ๊ะไม่ได้หาเห็ดปวก หาเคลียร์หมาน้อยผัวอย่าง
งานต้นหาเจ้าเห็นไหมสองเที่ยหนึ่ง
นี่บ่
เอ้ยนั่นแหละครับหมาหน่อยครับ
นี่เด้อจ้าเด้อนี่เด้อจ้านี่ใบเอาใบไปค่ะเอาใบไปกินเอาใบไปยองยองยองบาน
เที่ยหมาหน่อยครับ เดี๋ยวเอาเที่ยแล้วมันสิดับแนวครับ
ยอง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 แล้วกะ
ให้กระเด็น
ใส่ข้าวคั่วหัวหอมบ่เท่าใส่บักทั่วบ่
ครับคือลาบเท่าเหรอครับ แบบงามเลย
จูบจักบาทเนี่ยสัวสิพ่อเออ เออ คักหลาย
มากหลาย
เจ๊จักหน่อยก็ได้มานอนน้ำใบหมาหน่อยเท่านั้น
นี่นะครับใบแกงครับที่เขียวใบแกง นี่ครับใบแกง
แกหรือลาก
ลากไปน้ำทางแล้วครับจะแกครับ
แม่นบ่เออน้ำแม่นบ่นี่
แมน แมน
มันหลายอยู่ครับแต่ว่าแน่ไม่เห็นครับมันคือกันเบิด
ข่อยก็บ่กินดอกข่อยก็มาเอาคลิปซื่อๆนี่ล่ะ
สวยงามเลย
เอาคือสิมีใบหน่อยแท้นี่เด็กคือว่าเอานี่ นี่
มันก็เชี่ยเดียว
มันก็พอแล้วตัว เออแค่เดียวมันก็จะ
พงให้มันแตกแต่บง
เมื่อกี้ใบแก่อยู่นี่
มันเป็นคนตัดไงพี่ใจมันบ่ตัด
มันกันไหม
เด้อขวัญเอ้ยผัวได้กินละมาหน่อย นี่เด้แม่มันบ่กินบ่
ว้าย
กินแต่ลูกมันน่ะบ่
ไปเป็นแม่พันธุ์
ไว้เป็นแม่พันธุ์ ผู้ใดเฮ็ดพันธุ์ ผู้ใดผสมพันธุ์ จะเลี้ยงไว้เท้าลูกเจ้าบ่
สร้างเอาเนาะแม่พันธุ์เลี้ยงไว้ลูกตัว
มีคนคนนี่ก่อนเลย ไม่เจ็บ
นี่เด้แม่นอยู่บ่นี่
ที่แล้วปุ๋ย ไม่
แม่นอยู่บ่นี่
ผมเนี่ย
นี่
รอครับบ่แม่
ไม่ใช่
นี่เด้
โมเมน
มันท่านได้เป็นเครือแหมใบหยังก็ยองกินโลดเท้า
ไม่ใช่
ใบใหม่ก็เป็นสมุนไพรเบิดล่ะ
ว่าตาย
คนเฮาเกิดมาก็ตายเทื่อเดียวแค่นั้นล่ะ
ตายจะได้เสียได้
โอ้ยผัวก็เสียดายอยู่สามมื้อเท่านั้นล่ะเฒ่า
อะไรนั่น
ให้
ให้ให้น้ำมื้อหนึ่ง
ยันขึ้นมา
มื้อที่สองข่อยบนไว้เด้ข่อยต้องให้ เออ
มือที่สาม
เป็นหยังคือให้ผัวตายข่อยบนไว้ติ
ก็ดีใจ
ว่าถ้าผัวตายข่อยสิให้ว่าซั่น
มือที่สี่
อืม
เต้นอาหารสวยแล้วครับพี่น้องเอ้ย
มื้อที่หาหาผัวใหม่แหละ
ลอง
มันบ่มีนะโควิด
อย่านั่งไปยองใส่กัน ฉันมาทำอะไรเนี่ย
นี่เสีย
มาหาเห็ด
หาเห็ดกันมาหาเห็ดกัน
ลมละมองนี่แล้วมันเกิดกัน ว้าพี่น้องเอ้ยพี่น้องพี่น้องใบตอง มันก็ลมเลยวะ
มาแถวๆนี้
โอ้ปวกด้วย
มันเคยออกอยู่
ปวกด้วยนี่
โอ้
ปวกปวกปวก
นี่มันออกมันเข่าก้อนงูอยู่นี่
ปวกปวก
โอ้ยเมียหน่อยพ่อใหญ่ค้อนหลีกเด้อจักอยู่บ่นี่ลีดเมียใหญ่ยังเคยพออยู่บ่ เฮ็ดหยังท่า
เก็บมาหน่อยฮะ
เอ้าหมาน้อยก็อยู่สูงอยู่ตรงไม้นี่เด้หมาใหญ่
อันเชี่ยมาหน่อยครับ
นี่หมาใหญ่น่ะ
เออเมียเมีย
เมียน้อย
เมียเมียหลวง
เมียใส่เมียหลวง
เมียหลวง
เว้าดีๆไผเป็นเมียหลวง
เมียหลวงอยู่พี่ครับเมียหลวงอยู่
ห่วย บ่อยากเป็นเมียหลวงเด้อเมียน้อยก็บ่อยากเป็น
เออไปว่าแล้วมันอยู่นี่แหละมันไปใส่ เดี๋ยวไปเปิดจริงๆ
เดี๋ยวเปิดเลย
มา
หามก็เฝ้าผัวคักเนาะ
โอ้ยหาอยู่จะดีจริง
โอ้หันหลังให้ผัวพร้อมบัด
ฝาดจะบาดบ้าง
โอ้ยยุ่ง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 
ส่งมันไว้หน่อย
เอาล่ะ <laughs> มันพอแล้วล่ะปานนั้นกินได้เบิดประเทศไทย
โอ้นี่นี่ดูนี่
ต้องจงใบมันไปให้ยายยองกินเองเราเพราะว่าถ้าเฮายองเฮ็ดให้กินเราจะบ่กิน <laughs> เราขี้เดียดขี้มือ จงไปให้เราจักสี่ห้าใบ
โอ้
ก็พอแม่นบ่สี่ห้าใบนี่อะอะ อะเฒ่า
เอาละเสื้อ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 นั่นเสื้อ
อย่าแนมนำเมียน้อยหลาย
เสื้อเสื้อ เสื้อ
เหงาไม่ใช่ มันที่มี มีมีคนหนึ่งหันเออ
ไปตองก็ถึงให้เลย เดี๋ยว